วันนี้มาตกปลาครับ พระอาทิตย์กำลังตกดิน ปลากัดอยู่ แต่ว่าไม่ติด ทักทายยามเย็นนะครับเพื่อนๆ ทุกคน นี่ใช้กบยาง กบยางที่ปลาชอบ เดี๋ยวลองตีเล่นก่อน ไม่ร้อนละ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินละ มาตั้งแต่ 4 โมงครึ่งครับ โคตรร้อนเลย แต่ตอนนี้บรรยากาศดีมากครับ พระอาทิตย์กำลังตกดิน หมายอยู่แถวบ้านนี้แหละครับ นู่นสะพานทางเข้าบ้านอยู่ตรงนู้น